สวัสดีจ้าพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกันนะจ้า แกงเห็ดต่างแดน กะสิใส่เป็นผักอย่างอื่นนะจ้าแกงเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดผึ้งหวานนะจ้า น่าแซ่บบ่จ้าพี่น้องบ่มีผักอีตู่ก็แซ่บได้เนาะจ้าเฮ็ดเสร็จแล้วตักใส่จานกินนำกันเนาะจ้าพี่น้องฮ้อนๆเนาะจ้ะฮ้อนๆแซ่บมาจ้าพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันนะจ้ะแกงแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะแกงใส่น้ำย่านางแซ่บอีแท้จ้ะเนื้อเห็ด เนื้อเห็ดกรุบๆเนาะจ้ะแซ่บหลายจ้ะข้าวเหนียวข้าวเจ้าแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเนื้อเห็ดกรุบๆเนาะจ้ะพี่น้องสีสันอาจจะบ่โสภาเนาะจ้ะแต่ว่าแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องบ่มีผักใบนางรักพิมพ์ก็ใส่เป็นใบผักชีเนาะจ้ะผักชีลาวเฮาเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนื้อเห็ด ก็สิมีทั้งสีเข้มสีบ่เข้มเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เด้อจ้าพี่น้องแกงเห็ดนะจ้ะพิมพ์สิกินต่อพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า